สวัสดีจากอเมริกานะคะ วันนี้นะคะเกดก็จะมาจัดเสื้อผ้าพี่โนอาแล้วก็น้องเลียมนะคะเนี่ยนะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกล่องเล็กกล่องน้อยนะคะ อยู่ชั้นบนบ้านห้องเกดนะคะ แล้วเกดก็จะย้ายลงมานะคะ ห้องข้างล่างนี้นะคะ แล้วก็จะมาจัดนะคะ ใส่กล่องใหญ่นะคะ แยกอีกทีนะคะ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะนี่นะคะ เดี๋ยวเราลงมือจัดกันเลยนะคะ
นี่ ชิ้นน่ารักไหม ไซส์สิบแปดเดือนอะ ใหม่เอี่ยมเลยนะคะนี่นะคะ เดี๋ยวก็จะเอาลงลังนะ เกดก็จะเอาลังมาแยกนะคะ คราวนี้นะคะเกดจะไม่แยกอ่าเป็นฤดูนะคะตอนแรกเกดแยกเป็นฤดูนะ นี่ก็จะรวมกันเลยค่ะสิบแปดเดือนยี่สิบสี่เดือนอะไรพวกนี้นะ นี่ดูสิหน้าหนาวน่ารักไหม อุ้ยกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ยี่สิบสี่เดือนตัวนี้น่ารักมากนะคะดูสิคะอือหือ ยี่สิบสี่เดือน อ่ะใส่ไว้ตรงนี้นี้ นี่ตัวนี้ ตัวนี้น่ารักออกไซส์ S นะคะเป็นแค่ blanket นะคะ อืม ใส่ S เอาไว้ก่อน นี่ดูสิน่ารักไหมตัวนี้ สิบแปดเดือนอะ สิ หน้าหนาว ใหม่เอี่ยมเลยนะตัวเนี้ย เขาบอกว่าใหม่เอี่ยม เสื้อผ้าเยอะมาก เสื้อหนาว น่ารัก ยี่สิบสี่เดือนนะคะตัวนี้ยี่สิบสี่เดือน ของ Champions ยี่สิบสี่เดือน ยี่สิบสี่เดือนสิแต่ว่าแนวแบบคริสต์มาสอะไรอย่างนี้นะคะนี่เอาไปรีดหน่อยนะยังใหม่อยู่เลยนะคะ อืม เสื้อพวกนี้เราจะซื้อเยอะนะนี่ยี่สิบสี่เดือน ใส่ช่วงเทศกาล นี่ น่ารักไหมน่ารักเนาะ สิบสองถึงสิบแปดเดือนนะคะ ลูกชายสองคนก็ได้ส่งต่อนะคะเสื้อผ้าไม่ต้องซื้อของผู้หญิงนะคะเนี่ยนะคะกางเกงนะคะ โอ้ยกางเกง ตัวเล็กติดเดียว สิบแปดเดือนอ่ะ ขาแบบออกเดฟเดฟ นี่ของ Carter's อีกนะคะ ไซส์ยี่สิบสี่เดือน ยังใหม่เอี่ยมเลยอ่ะน่ารักอ่ะ ยี่สิบสี่เดือนนะคะน่ารัก ไซส์อะไรเนี่ย ของ Star Wars โยดะเหรอสิบแปดเขาเรียกว่าอะไรโยดะเหรอ สิบแปดถึงยี่สิบสี่เดือนนะคะ สิบแปดถึงยี่สิบสี่เดือน เกดจะเอากล่องเล็กๆกล่องน้อยๆเก็บนะคะ แล้วก็ใส่แต่เฉพาะกล่องใหญ่นะคะ จะได้อยู่ในกล่องใหญ่ทีเดียวนะคะ นี่นะคะไซส์ยี่สิบสี่นะคะ ยี่ห้อคาร์เตอร์นะคะ โอ้ยดูสิ ใหม่ๆเลยนะ ไม่ไม่เก่าด้วยนะ นี่ยี่สิบสี่เดือนนะคะ นะคะ เพราะหน้าหนาวที่นี่เยอะนะคะ สิบแปดเดือนนะคะ ของคาร์เตอร์เหมือนกันนะคะ อืม นี่สิบแปดเดือนนี่ เป็นไดโนเสาร์แจ็คเก็ต เยอะมากนะคะ นี่ค่ะ แต่ก่อนแยกแบบหน้าหนาว หน้าร้อน หน้า fall นะคะ เดี๋ยวจะรวมกันแล้วนะคะ ไม่ไหวนะคะ ไม่มีที่เก็บนะคะ อันนี้ก็สิบแปดเดือนนะคะ น่ารัก กางเกงยีนเยอะมาก เสื้อหนาวเยอะมากนะคะที่นี่ เพราะว่าหน้าหนาวมันจะเยอะกว่าหน้าร้อนนะคะ อันนี้สามที โอ้ยสามทีน่ารัก อืม นี่ ของ ซี เค สิบแปด เดือน โอเคค่ะ เดี๋ยวเกดจัดก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ชีวิตคนไทยในอเมริกาแม่ลูกสองนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน
เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวรอพ่อบ้านเรานะคะ ช่วยยกนะคะ ไปเก็บไว้ห้องใต้หลังคานะคะเนี่ยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ